1 2 3 สวัสดีนะครับ 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุมนะ Good morning สวัสดีนะครับทุกท่าน Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com นะครับโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยาตนะคำพยากรณ์เป็นการพยากรณ์โดยรวมนะครับ เพื่อบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับ ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์นะครับได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่งนะครับท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลย นะครับ แบบ Delivery นะ24 ชั่วโมงนะครับ โอเค โอเคนะสำหรับบริการด้านอื่นๆนะครับ ถ้าใครสนใจดูดวงชะตาก็ ติดต่อมาจะได้นะครับ แล้วก็ดูฤกษ์ต่างๆ ฤกษ์ทำการมงคล นะครับฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้าน นะครับ แต่งงานผ่าคลอดดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับ สำหรับดวงชะตาในวันนี้ในวันอังคารที่ 9 มิถุนายน 2563 แรม 4 ค่ำเดือน 7 ปีชวดวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ ห้ามทำการมงคลในวันนี้เพราะว่า เป็นวันโลกาวินาศแล้วก็เป็นดีถีมหาสูตรนะ ถือว่าเป็นวันแรงนะครับ ให้ฤกษ์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นดวงชะตานะครับในวันนี้ก็สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมได้ เป็นมงคลในดวงชะตานะครับ สำหรับผู้ที่ฝันในแรมสี่ค่ำ ความฝันในแรมสี่ค่ำความฝันดีหมดทุกอัน ถึงแม้ว่าฝันร้ายก็จะกลายเป็นดี นะครับสำหรับผู้ที่นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันอังคารมีทุกข์มาก นะสระหัวใหม่ในวันอังคารจะชนะศัตรู ใครมีศัตรูเยอะๆให้สระผมในวันนี้ ตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นสระอย่างเดียวอย่าเพิ่งตัด นะ <laughs> ตัดเล็บในวันอังคารทรัพย์หาย ทาน้ำมันในวันอังคาร พัดพรากที่อยู่ในวันนี้นะครับ โอเคมาถึง ดูเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วกันก่อน เซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่ 87 นะโชคชะตาของท่านในช่วงนี้นะครับ ควรใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นที่ตั้ง ชีวิตคุณจะปลอดภัยมีความสุขและมีโชคลาภ นะ และในเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ท่านคาดหวังนะครับขอให้ท่านมีความแน่วแน่นะสิ่งที่ท่านคาดหวัง จะประสบผลความสำเร็จ ในด้านความรัก นะครับคุณจะสมหวังดั่งใจนะ ธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้จะเกิดปัญหา นะครับท่านจะต้องค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไขไปอย่าใจร้อนวู่วาม ในด้านการงานท่านสามารถหางานทำได้ตามที่ท่านต้องการนะครับคะแนนสอบในวันนี้ถือว่าดีมาก นะถ้าคุณสอบในวันนี้ก็จะผ่าน นะครับประสบผลความสำเร็จในเรื่องของการสอบการแข่งขันต่างๆโอเคมาถึงดูดวงตามวันเกิดกันก่อนนะครับ สำหรับในวันนี้คนที่ ต้องระมัดระวังมากที่สุดก็คือคนที่เกิดในวันจันทร์ คนเกิดในวันจันทร์ชาวราศีกรกฎ นะครับวันนี้อาจจะมีเรื่องเสียหาย มีปัญหาหงุดหงิดหรืออาจเจ็บป่วยไม่สบาย ระมัดระวังการเชื่อคนง่าย นะครับหรือการตกน้ำตกท่าด้วยเช่นกัน คนที่ดีสุดในวันนี้คือคนที่เกิดในวันพระพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีในวันนี้ถือว่าดีคุณจะมีโชคลาภความสำเร็จ นะครับวันนี้คุณคิดให้มันดีเข้าไว้จะเป็นอย่างที่คุณคิดและปรารถนา สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์เจ้าชะตาจะรับการอุปถัมภ์ค้ำชูส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคาร เจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มากขึ้นในทุกๆด้าน นะครับและเมื่อตั้งใจสิ่งใดแล้วเนี่ยท่านก็จะกระทำให้สำเร็จตามที่มุ่งหวังเอาไว้ด้วย นะต่อมาคนที่เกิดในวันพุธนะครับกลางวันระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพโรคพยาธิต่างๆเกี่ยวข้องกับ โรคในช่องปากเหงือกและฟัน นะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับปวดหัวไมเกรนด้วย นะต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับคุณจะต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มาก ถึงจะประสบผลความสำเร็จ คนที่เกิดในวันเสาร์คุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี มีคนยำเกรงสามารถทำในสิ่งนั้นได้ คนที่เกิดในวัน พุธกลางคืน คุณจะมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นที่ดี นะครับเกี่ยวข้องกับบ้านที่ดินที่อาศัยรวมถึงมรดกนะ สีที่ควรเว้นในวันนี้ให้เว้นสีเขียวนะครับสีที่ดีประจำวันสีชมพูสีม่วงสีส้มสีดำเป็นต้น สีที่ดีสุดในวันนี้ก็คือสีส้มแล้วก็สีแดงได้ นะครับสีบานเย็นได้ ทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันตกแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศที่เป็นมงคล ประจำในวันนี้นะมาถึงช่วงปรากฏการณ์ ผ่าดาว today กันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้ นะ ก็จะมีดาวพระจันทร์ นะดาวพระจันทร์เนี่ยจะทับกับดาวเสาร์ในเวลาเที่ยงคืน58นาที ก็ให้ระมัดระวังจะเกิดเรื่องวิวาท นะครับเกิดเรื่องทะเลาะกันนะแล้วก็ระมัดระวัง โจรภัยด้วย นะครับโจรผู้ร้ายต่างๆต้องระมัดระวัง แล้วก็ดาวพระจันทร์ก็จะทับกับดาวพระพฤหัสบดีเวลา 02:20 น.นะ มักได้ลาภ นะครับหรือได้พบกับผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์ได้พูดคุยเกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนา หรือวิชาการหรือ นักปราชญ์ ความรู้ต่างๆก็ได้พูดคุยนะในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเคในวันนี้ มาถึงดูดวงชะตาตาม วันเกิดกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ดวงชะตาในวันนี้ของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษเนี่ยในการทำงานของคุณในวันนี้ คุณมีโอกาสที่จะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี นะครับถ้าใครทำธุรกิจ ส่วนตัวนะคุณจะมีลูกค้าติดต่อเข้ามาวันนี้ นะครับเป็นจำนวนมากนะในดวงชะตาของคุณ ส่วนในเรื่องการเงินคุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมเรื่องการเงินเป็นไปในทิศทางที่ดี ในด้านความรักเจ้าชะตาได้คู่ครองที่ให้การช่วยเหลือ พึ่งพาได้ ในดวงชะตาของคุณนะครับ วันนี้การเงินของคุณไม่ได้มีปัญหาใดๆนะ ชาวราศีเมษวันนี้ได้ฟับ6ถ้วยครับ ชาวลัคนาราศีเมษคุณมีโอกาสได้พบเพื่อนเก่ามิตรเก่านะรวมถึงคนรักเก่าด้วยในดวงชะตาของคุณในวันนี้นะครับ ต่อมาชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ เจ้าชะตานะครับวันนี้คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยนะคุณต้องใช้ความอดทนความเป็นความพยายามให้มาก ในดวงชะตาของคุณในด้านการเงินในวันนี้ ถือว่าคุณก็จะคิดหารายได้เสริมอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ถ้าคุณอยากจะไปทำอาชีพเพิ่ม นะจะได้มีรายได้เข้ามามากกว่าเดิมนะครับ ส่วนในด้าน การงานวันนี้นะครับคุณก็จะมีความมั่นคงจากการงานที่ดี ในดวงชะตาของคุณ นะส่วนในด้านความรักคนรักคู่ครองก็ช่วยเหลือในด้านการงานให้คุณได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ชาวราศีพฤษภวันนี้ได้ฟับ Justice ดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การที่ต้องตัดสินใจหรือใช้เหตุใช้ผล นะครับหรือบางคนก็อาจจะได้ความเป็นธรรมได้ความยุติธรรมก็ได้ นะในดวงชะตาคุณถ้าใครทำเกี่ยวข้องกับงานราชการถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ นะครับต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนดวงชะตาของคุณในวันนี้ คุณมีโอกาส ที่จะประสบผลความสำเร็จ ให้คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือขอพรจากองค์พระพิฆเนศ คุณจะสมหวังในด้านการงาน และโชคลาภ นะครับ วันนี้คุณมีโอกาสได้เงินนะ ชาวราศีเมถุนถ้าคุณหวังเรื่องเงินคุณจะสมหวัง นะครับในดวงชะตา ส่วนในด้านการงานเนี่ยดาวพระพฤหัสบดีนะครับยังอยู่ในภพมรณะ ถ้าใครติดต่องานต่างถิ่นต่างแดน นะในตอนนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีแต่คุณก็มีรายจ่าย นะครับในดวงชะตาก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย ในดวงชะตาของคุณ ชาวราศี เมถุนวันนี้ได้ฟับ8ดาบ นะครับดวงชะตาของคุณรู้สึกว่ามันติดขัดไปหมดมีอุปสรรคมาขวางกั้นหลายอย่างเลยบางคนก็มีปัญหาในด้านคดีความ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังรอบคอบให้มาก ในเรื่องคดีความการค้ำประกันต่างๆนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎวันนี้คุณอาจจะได้รับมอบหมาย หรือได้รับการติดต่อสื่อสารอะไรสักอย่างหนึ่งในวันนี้ ในดวงคุณ นะครับ ในด้านการงานเนี่ยดาวอังคารยังอยู่ในภพมรณะ วันนี้นะครับดวงชะตาคุณก็ต้องระมัดระวังปัญหาในด้านการงานนิดนึง อาจจะไม่ค่อยนิ่งนัก การเงินของคุณในกระดุมพระลาภะจะมีโชคลาภทางด้านการเงิน นะครับได้รับการช่วยเหลือได้รับส่วนแบ่ง ต่างๆส่วนในด้านความรักของคุณนะวันนี้อาจจะมีปัญหากับคนรักคู่ครองบ้าง นะคนรักคู่ครองอาจจะเป็นคนที่ดุ ไปบ้างนะในดวงชะตาของคุณ นะครับชาวราศีกรกฎวันนี้ได้ฟบ The Emperor วันนี้ของคุณในด้านการงานนะครับคนที่ทำราชการเนี่ยมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ดีผู้ใหญ่ก็ให้การช่วยเหลือนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ ชาวราศีสิงห์การงานวันนี้ดี นะครับการเงินของคุณเนี่ยนะก็อาจจะมีรายได้เข้ามาบ้าง ส่วนในด้านการ งานของคุณ นะครับคุณต้องใช้ความอดทนต้องใช้ความขยันถึงจะดี นะครับแต่ถ้าขี้เกียจเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะในดวงชะตาของคุณนะครับ ชาวราศีสิงห์วันนี้คุณได้ฟอบ8ไม้เท้า ดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารต่างๆธุรกิจการงานของคุณก็เริ่มเติบโตดีขึ้นตามลำดับ นะครับในดวงชะตา ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันดวงชะตาของคุณในวันนี้ นะครับคุณอาจจะอืดอาดยืดยาด นะลุกก็โอยนั่งก็โอย นะครับในด้านการงานของคุณเนี่ยก็ยังดีนะคุณจะสนใจในการทำงาน นะครับถ้ามีงานอะไรเข้ามาคุณก็จะรับผิดชอบ ทำให้เต็มที่เลย นะครับส่วนในเรื่องการเงินเนี่ยนะครับหาได้เท่าไหร่เท่านั้น ไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใด นะครับชาวราศีกันวันนี้ได้ฟับ The Moon ดวงชะตาคุณนะครับให้เชื่อมั่นในเส้นลางสังหรณ์ของคุณ นะอาจจะมีอารมณ์ที่ลึกลับซับซ้อนคิดมาก นะครับหรืออาจจะมีคนบ่นถึงพูดถึงกล่าวขานถึงคุณก็ได้ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ชาวราศีตุลนะครับดวงชะตาของคุณ ในวันนี้ อาจจะมีความเครียด คิดมาก ในดวงชะตาของคุณนะครับดาวการงานวันนี้ไม่ค่อยดีอาจจะมีปัญหาอุปสรรคหรือญาติพี่น้องไม่ค่อยดี นะครับส่วนในด้านการเงินของคุณนะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีโอกาสได้เงิน นะความรักก็ดีนะครับ ชาวราศีตุลวันนี้ได้ฟับ ราชาถือดาบ ดวงชะตาคุณนะครับเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดทำอะไรทำจริง นะแต่ระมัดระวังความใจร้อนวู่วามของคุณนิดนึงนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยดาวการงานของคุณในวันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ถ้าเมื่อวานมีปัญหาอุปสรรควันนี้ให้ไปติดต่อใหม่อีกครั้งหนึ่งจะเป็นผลดีในเรื่องการงานของคุณ นะครับ ส่วนทางด้านการเงินถือว่าคุณจะมีโชคลาภ ที่ดีเข้ามานะครับ ในด้านความรักของคุณเนี่ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ในดวงชะตาคุณนะชาวราศีพิจิกวันนี้ได้ฟับ หนึ่งไม้เท้า ดวงชะตาของคุณในวันนี้คุณมีโอกาสที่ดี จะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จสมัครงานก็ได้งานมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ๆนะครับในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูวันนี้นะครับขอให้คุณคิดดีทำดีเข้าไว้ นะคุณจะประสบผลความสำเร็จมีโอกาสได้เงินทำธุรกรรมก็ผ่าน นะครับในดวงชะตาของคุณ ชาวราศีธนูนี้ได้ฟับ The Hangman นะคุณอาจจะมีเรื่องอึดอัด ทุกข์ใจอะไรก็แล้วแต่หรือมีการถูกบังคับ นะครับระมัดระวังด้านสุขภาพด้วยหรือเกี่ยวข้องกับคดีความ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรดวงชะตาของคุณในวันนี้ถือว่าคุณก็มีโอกาสที่จะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีโชคลาภเข้ามาผู้ใหญ่ก็ให้การช่วยเหลือ นะครับไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรมากมายอาจจะเหน็ดเหนื่อยในการทำงานไปบ้างนะครับ ชาวราศีมังกรวันนี้ได้ฟับ ราชินีถือดาบนะครับ ดวงชะตาคุณเนี่ยเป็นคนที่ นะครับไม่ง้อใครมีความทะเยอทะยานนะคุณจะสู้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวของคุณเอง นะครับนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมการงานคุณสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จ นะครับการเงินของคุณเนี่ยจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่อยู่มีเรื่องเสียเงินเสียทอง นะส่วนในด้านความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับชาวราศีกุมวันนี้ได้ฟอบ7 ดาบ ดวงชะตาคุณในวันนี้คุณอาจที่อยากจะอยู่คนเดียว นะครับเงียบๆนะไม่บอกใครระมัดระวังของหายด้วยนะครับ ต่อมาชาวราศีมีน ชาวราศีมีนนะครับวันนี้การเงินคุณเป็นไง มีเรื่องเสียเงิน <laughs> เก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ นะครับในดวงชะตา ส่วนในด้านการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับจะมีโชคลาภทางด้านการงาน ความรักดาวคู่ครองก็อยู่ในภพพันธุดูแลบ้านช่องเป็นไปในทิศทางที่ดีระวังคนรักเจ็บป่วยไม่สบายนะครับ ชาวราศีมีนวันนี้ได้ฟบ ลา อัศวินถือถ้วย ดวงชะตาคุณนะครับวันนี้คุณ ขายของขายสินค้าต่างๆนะครับนำเสนอ ประกันขายประกันพวกนี้จะประสบผลความสำเร็จ นะครับมีโชคลาภวันนี้คุณขายไปเลย นะติดต่อหาลูกค้าเลยนะครับจะประสบผลความสำเร็จนะ โอเคอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาของทั้ง12ราศี ถ้าใครสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ